ความรู้สู้โควิด -19 ตอนเราจะปลอดภัยจากโควิด -19 ได้ยังไง คุณครูครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าถ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 มันแพร่ระบาดเยอะๆ เราจะป้องกันตัวเองยังไงครับ
ป้องกันได้สิคะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ ถ้าอยากปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ และปฏิบัติตามมาตรการ ป้องกันเชื้อโควิด -19 หัวใจสำคัญวิธีปฏิบัติมี 6 ประการ ไปฟังจากพี่หมอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่หมอจะมาให้ความรู้เรื่องมาตรการป้องกันเชื้อโควิด -19 หัวใจสำคัญ วิธีปฏิบัติมี 6 ประการที่เรียกว่ามาตรการ D M H T T A กันนะครับ เมื่อพูดถึงการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งเปรียบเสมือนปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ของโลกครั้งหนึ่งก็ว่าได้ การระบาดนี้ได้สร้างความตื่นตัวให้แก่ทุกๆคนเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมล่ะครับ พี่หมอจึงอยากจะขอความร่วมมือทุกๆคนมาช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อรับมือโควิด -19 ระลอกใหม่ วันนี้พี่หมอจากศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี จึงมีความหมายของมาตรการ DMHTTA ว่าคืออะไร เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง เรามีคำตอบมาฝากทุกท่านตามพี่หมอมาเลยครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของ DMHTTA กันครับ มาตรการ DMHTTA คือ แนวทางปฏิบัติที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ใช้ในการชะลอการระบาดของโรคโควิด -19 ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อแทนความหมายของการปฏิบัติ 6 ประการดังนี้ครับ ตัวอักษรตัวแรกคือ D ย่อมาจาก distancing ครับ คำนี้แปลความหมายได้ว่า คือการเว้นระยะห่างกับคนอื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร เพราะละอองฝอยจากการพูด ไอ จาม จะฟุ้งมากในระยะ 1-2 เมตร ยิ่งอยู่ใกล้กันก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มากครับ ตัวที่ 2 คือตัว M ครับ M ย่อมาจาก Mask Wearing คือการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่จมูกและปากของเรา นอกจากนี้ยังช่วยลดการฟุ้งกระจายของละอองฝอย เวลาที่เราไอจามอีกด้วย ซึ่งเราจะต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะการพูดคุยกัน ไม่ควรถอดหน้ากากเลยนะครับ ตัวที่ 3 H H ย่อมาจาก Hand Washing คือการหมั่นล้างมือบ่อยๆ ทั้งเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ และน้ำกับสบู่ เพราะเชื้อโรคจะติดอยู่ที่มือของเรา มีโอกาสที่เราจะนำมือมาสัมผัสใบหน้าโดยไม่รู้ตัวได้ ตัวที่ 4 T ตัวแรกครับ T ย่อมาจาก Testing คือตรวจเช็คร่างกายอยู่เสมอ หากไม่มั่นใจว่าเรามีโอกาสไปสัมผัสเสี่ยงจากบุคคลอื่นหรือไม่ ก็สามารถรับการตรวจโควิด -19 ได้ครับ ตัวที่ 5 T ตัวที่ 2 ส่วน T ตัวที่ 2 คือ T ที่ย่อมาจาก temperature ที่แปลว่าการวัดอุณหภูมิร่างกายในช่วงภาวะวิกฤตจากโรคติดเชื้อโควิด -19 ระบาดไปทั่วโลกตั้งแต่ต้นปี 2563 นี้ การวัดอุณหภูมิร่างกายถือเป็นเกณฑ์เบื้องต้นที่ช่วยในการประเมินร่างกายว่ามีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่ โดยอุณหภูมิปกติของคนเราจะอยู่ระหว่าง 36.5 ถึง 37.5 องศาเซลเซียส ถ้าหากมีอุณหภูมิสูงเกินกว่า 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป แสดงว่ามีไข้ ไม่สบาย หรือมีอาการป่วย ถือว่ามีอาการเสี่ยง ต้องรีบแจ้งคุณครูหรือผู้ปกครองโดยด่วนเลยนะครับ และอักษรตัวสุดท้ายตัวที่ 6 คือตัว A ครับ A ตัวนี้ย่อมาจาก Application ยังไงล่ะครับ แอปที่พี่หมออยากให้ทุกคนมีไว้ใช้กัน ได้แก่ ไทยเซฟไทย ซึ่งเป็นแอปที่ใช้สำหรับคัดกรองความเสี่ยงตนเองประจำวัน และแอปไทยชนะ ซึ่งเป็นแอปสำหรับการลงทะเบียนเมื่อเราไปยังสถานที่ต่างๆ หรือที่เราเรียกว่าการเช็คอิน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการตรวจสอบไทม์ไลน์ของแต่ละคนได้ครับ ตอนต่อไปพี่หมอจะมาแนะนำความรู้สู้โควิดอีก อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้พี่หมอลาไปแล้ว สวัสดีครับ